ทอดไข่เด้อ ทอดไข่ใส่หยังนี่ต้น
ใส่เครื่อง
ทอดไข่ใส่
พริก ใส่กระเทียม
ใส่เครื่อง ใส่พริก ใส่หอมเตียม ใส่
เครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงรส อู้ กะคือจะบ่เอาตะหลิวมา อู้ เอาจ้อนนั้นไปดีน่ะ ตะหลิวมากา ไฟแฮงๆ หน่อย ปิ้นไปปิ้นมา บ่เป๋นแผ่นก็บ่เป๋นหยัง ถ้ามาใส่เครื่องหลาย ใส่หอมเตียม ใส่หยังหลาย เอ้า มันเป๋นไอ้หญ้า โอ้ กิ๋นข้าวบ้านอีก วันนี้กิ๋นไข่ทอดกับต้มมาม่าแล้ววันนี้เฮา มานี่เปิดไฟยังนี่ อาหารฝนตก มันปีนกะ เออ ปีนแต่น้องมันแฮมๆ หน่อย แต่ต้องทุกอย่างทุกอย่างแต่อัน ตั้งนี้จะต้มมาม่าเด้อ สุกแล้วก็ตักมาใส่ถ้วย ใส่จาน เอาจานก็เอาถ้วยมา เออ เรียบร้อย โรงเรียนจีน
ออกแล้วใช่ไหม
เออ เออ โจนลงไปเลย เอาอันนั้นมา เออ ผักบุ้งตี้แม่ล้างๆ แม่ไปเก็บมากี้นะ ตี้แม่ล้างๆ หั่นนี่
ใส่แล้วนะ
ครับผม
ลูกชิ้นล่ะ
ลูกชิ้นอยู่ในตู้เย็น โอ้ แต่ว่ามันร้อนมากเลยลูก จบ
ได้เหรอ ใส่เยอะไหมแม่
ฮะ
ใส่เยอะไหม
เออ เยอะอยู่ ใส่หมดนั่นแหละ โอ้ย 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 ไอมันขึ้นแล้วเนาะ
เบาเลยนะ
ป้าด ปอเสี้ยงแล้วลูก ใส่หลายแก ปอละตะเอียด ก้น ก้น ก้นกะไอ้
พี่ครับ แม่ไม่เปิดแก๊สแล้วมันจะสุกได้ไงเนี่ย ลูกชิ้น
เออ แม่ไม่ได้เปิดแก๊สเหรอ โอ้ เวรกรรมแล้วก็กรรมเวร <laughs> หิว สุกแล้ว สุกแล้วลูก ใส่ไข่แก เอาไข่ใส่ให้แม่แกหนูลูก
จะคนไหม
คนกะ คนกะ คนเลยลูก วันนี้จะมาต้มมาม่า <laughs> วันนี้ต้มมาม่านะคะ ต้มมาม่ากินกับไข่ทอดแล้วต้มมาม่า แล้วก็มีแค่นี้แหละค่ะ อาหารฝนตก เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนาเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่จีด้วยเด้อ